เนี่ยนะครับ ต้นมะไฟ นะครับ ดกปีนี้ดก ดกมากนะครับ อ่าอันนี้อยู่ข้างถนนวัดถ้ำหินลาดนะครับ เป็นตั้งแต่ปลาย จนถึงโคน อ่าเริ่มจากโคนขึ้นไป <laughs> เริ่มจากโคนขึ้นไปนะครับ ไปถึงยอดเลย อ่าดูที่ เป็นทุกกิ่ง เยอะมากปีนี้นะครับ ดก และอีกต้นข้างๆต้นข้างๆก็ดก ครับเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยสามสี่ต้นอยู่เนี่ยแล้ว พี่ใหญ่ก็โค่นลงแล้ว ต้นหนึ่งเนี่ย โค่นลงเผื่อใครผ่านไปผ่านมาริมทางจะได้ชิมนะครับ พี่ใหญ่เอาลงมาไว้ให้ชิม อ่าอันนี้ยังไม่ตายนะครับ ยังสดๆแต่พี่ใหญ่นี่โค่นลงมาไว้โค่นลงมาไว้ บิดลงมาเขาเรียกว่าบิดลงมา แต่ต้นมันไม่ตายนะลูกยังใช้ได้เหมือนเดิม อ่าไม่ให้เราไป ปีนขึ้นนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาจะมาวัดถ้ำหินลาดก็มา อ่า เด็ดกินได้เลยนะครับ หรือย่อยเก็บกินได้เลย ดกนะครับมะไฟต้นเนี้ย และก็อยู่บนเขาอีกนะครับ อ่า มาเอาไป กินได้นะครับ แต่ห้ามขาย <laughs> ห้ามขาย อยู่ติดถนนเลย พี่ใหญ่โค่นลงมาไว้เรียบร้อยแล้วใครอยากจะชิมเชิญนะครับ ที่วัดถ้ำหินลาด